นิทานไทย
ดาวเคราะห์น้อยใกล้เข้ามา ประมาณ สี่จุดหก พันล้านปีก่อน พระอาทิตย์ของเรานั้นเกิดจากก๊าซอวกาศที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเมฆ ตอนนั้นมีสสารทรงดิสล้อมรอบมันประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปี สสารล้อมรอบนั้นเริ่มที่จะเกาะตัวกัน อนุภาพเล็กๆดึงตัวเข้าหากัน โดนแรงโน้มถ่วงทำให้เกาะติดกัน กลายเป็นอนุภาพที่ใหญ่ขึ้นที่เรียกว่าดาวเคราะห์ และในขณะที่ดาวเคราะห์กับพระจันทร์เกิดขึ้น สสารที่เหลือไม่มีมวลมากพอที่จะก่อเป็นทรงกลมให้เป็นดาวเคราะห์ พวกมันคือดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง หินเหล่านี้มักจะถูกพบในแถบดาวเคราะห์น้อย มันเป็นพื้นที่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัส ดาวเคราะห์น้อยนั้นมีทรงและขนาดที่ต่างกัน ดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์รู้จักก็คือซีเรส มันกว้างเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร ในขณะที่ดาวเคราะห์น้อยที่เล็กที่สุดนั้น ชื่อ สองพันสิบห้า ที ซี ยี่สิบห้า ซึ่งมีความกว้างแค่ สอง เมตร ปีละครั้งที่ดาวเคราะห์น้อยขนาดประมาณรถยนต์นั้น จะชนโลก กลายเป็นลูกบอลไฟที่น่าสะพรึง และเผาไหม้ก่อนมาถึงพื้นผิว ในทุกๆไม่กี่ล้านปี จะมีดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่มากพอที่จะทำลายโลกได้เกิดขึ้นต่อปี ดาวเคราะห์น้อยแบบนั้นมีขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร มันชนโลกครั้งหนึ่งเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน จักรวรรดิไดโนเสาร์ที่อยู่มา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีสูญพันธุ์ทันที นี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ ชีวิตเล็ดรอดมาได้ มีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นคือสายพันธุ์ที่สุดท้ายแล้วจะได้ครองโลก อย่างโฮโมเซเปียน ในขณะที่ดาวตกจำนวนมากมาย และดาวเคราะห์น้อยเล็กๆนั้น ข้ามมายังชั้นบรรยากาศของโลก พวกมันไม่เคยสร้างความเสียหายกับโลกได้ แต่ตอนนี้ห่างจากโลกไปไกล มนุษย์ยังไม่รู้ตัวว่ายังมีดาวเคราะห์น้อยที่กำลังเปลี่ยนวิถีจากแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัส แล้วมันกำลังเดินทางมาที่โลกด้วยความเร็วสูง นอนครบเจ็ดชั่วโมงแล้ว ได้เวลาตื่นแล้ว อืม สวัสดี ด็อกเตอร์นาโอมิ เทเลอร์ คุณมีประชุมสี่รอบวันนี้ ฉันรู้กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงครึ่งเวลาเช้า เวลาตะวันออก ทีน่ากลับบ้านไหมเมื่อคืนนี้ นอกจากคุณไม่มีพลังงานประมาณ สามสิบเจ็ด องศาใดๆ ถูกตรวจพบในบ้านตั้งแต่เมื่อค่ำนี้ อ๋อ ทีน่า <laughs> ไง มังหายไปไหนมาทั้งคืนเลยบ้าลารีนไปอ่านหนังสือทำไมอ่ะลูกไม่บอกว่าลูกไปนอนบ้านเพื่อนแม่เป็นห่วงนะ แม่หนูอายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะใจเย็น จะว่าแม่ทำไมทีน่า นี่แม่นะนั่นแหละโชคไม่ดีเลย แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย ไปห้องหนูหรือว่าจะต้องขออนุญาตแม่ก่อนล่ะเนี่ยกินอาหารเช้าก่อนซะสิลูก อย่าห่วงหนูเลยหนูยังไม่ห่วงแม่เลยค่ะ นาโอมิน้ำตาไหล ลูกสาวของเธอนั้นเป็นคนเดียวที่เธอมีในชีวิตเธอรักทีน่ามากกว่าอะไร แต่ทีน่าเกลียดเธอเธอโทษนาโอมิที่พ่อของเธอได้เสียชีวิตไป ความจริงคือสามีของนาโอมินั้นเป็นอาชญากรเขาทำอะไรผิดกฎหมายลับหลังเมียของเขาไม่ใช่แค่นั้นเขายังเป็นสมาชิกแก๊งที่เป็นที่ต้องการตัวของตำรวจ เมื่อนาโอมิรู้ความจริงเธอเสียใจมาก แต่เพราะเธอเป็นพลเมืองที่ดีเธอเลยเอาไปบอกกับตำรวจ
นี่คุณ คุณแจ้งตำรวจงั้นเหรอ
ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันโตมากับอาชญากรหรอกนะ แล้วยิ่งไปกว่านั้น เป็นคนโกหกด้วย
ผม ผมจะไม่ปล่อยคุณแน่ คุณจะต้องชดใช้ พ่อจะกลับมาหาลูกนะเจ้าหญิง พ่อรักลูกนะโอเคไหม
อย่าทิ้งหนูไปค่ะพ่อ
ทีน่า เข้าห้องไปเลย แจ็คขมวดคิ้วใส่ทีน่าแล้วเดินออกไปเมื่อเสียงหวอตำรวจเริ่มดัง
มันยังไม่จบ
แจ็ควิ่งออกจากบ้านพยายามจะหนีแต่ตอนที่เขาข้ามถนนก็เกิดเรื่องขึ้น
ไม่
ตั้งแต่ตอนนั้น ทีน่าก็โทษนาโอมิเสมอที่แจ็คตายไปว่าไง
นาโอมิคุณอยู่ไหนนะ มาที่แลบด่วนเลยนะ
มีอะไรเหรอคะดรโจเซฟ
ผมไม่มีเวลาอธิบายทางโทรศัพท์รีบมาที่นี่ตอนนี้เลย
ดรนาโอมิเทเลอร์นั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านชั้นบรรยากาศที่องค์กรอวกาศโลกเป็นบริษัทอวกาศที่ใหญ่ที่สุดของโลกเมื่อเธอไปถึงที่ดรโจเซฟก็เดินมาหาเธอด้วยสีหน้ากังวลทุกอย่างโอเคไหม
ดาวเคราะห์เรากำลังจะโดนกวาดล้าง
อะไรนะ
ตามผมมา เราต้องใช่ใช่ครับผมก็คิดว่าแบบนั้นนะครับอ๋อใช่ใช่ครับนะสิเราต้องคุยกันนะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับทุกคน
อ๋อคุยกันครับ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราจะไม่ประมาทเด็ดขาด นี่คือเอซิซิเลียยี่สิบเอ็ด ดาวเคราะห์น้อยมีขนาดเท่าสนามฟุตบอลที่กำลังพุ่งมาที่โลกเรา
อะไรนะ
มันกำลังเดินทางด้วยความเร็ว สองหมื่นแปดพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นมากกว่า แปด กิโลเมตรต่อวินาทีเลยนะ อะไรที่ขวางมันเละหมดแน่นอน แล้วตอนที่มันกระทบผิวโลกมันจะทำลายลอนดอนภายใน หนึ่งจุดศูนย์สาม วินาทีและจะทำลายทั้งยุโรปได้ภายในหนึ่งนาทีแรงกระแทกของมันจะแรงมากจนครึ่งโลกพังไปจนหมดชีวิตหลายชีวิตจะโดนกวาดล้างและอีกครึ่งหนึ่งก็จะค่อยๆตายจากหน้าหนาวนิวเคลียร์ เอาง่ายๆนะดาวเคราะห์น้อยนี้มันจะฆ่าพวกเราทั้งหมด
เราจะทำยังไงดี
เราจะทำลายมัน นั่นน่ะสิอย่างนั้นเหรอแล้วเราจะรับมือมันยังไงอะเรามีทางหรือเปล่าล่ะอย่างนั้นเหรอนั่นน่ะสิแล้วเราจะรับยังไงดีนะ ผมรู้ว่ามันอันตรายนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่ทางเดียวทีมวิศวกรอวกาศ นักวิสิกพลาสมาวิศวกรไฟฟ้ากับกลไก ช่างเทคนิคการบินที่นำโดยด็อกเตอร์นาโอมิเทเลอร์จะบินผ่านเส้นคาเมนในอีกสิบนาที แล้วจะผ่านสถานีอวกาศนานาชาติภายในสี่ชั่วโมงไม่กี่กิโลเมตรหลังจากนั้นที่ผ่านสถานีอวกาศนานาชาติเราจะยิง missile กันเลยแล้วเรามาลุ้นกันแล้วถ้าเราพลาดหรือว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคล่ะหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นก็แล้วกันแยกย้ายได้ จะออกตัวใน ที minus สิบ เก้า แปด เจ็ด
ข่าวด่วน ดาวเคราะห์มหาภัยขนาดเท่าสนามฟุตบอลกำลังเดินทางมาที่โลกด้วยความเร็วสูงค่ะ
มีอัปเดตนะครับทีมนักวิทยาศาสตร์กำลังเดินทางออกจากโลกเพื่อจะไปเตรียมตัวต้อนรับดาวเคราะห์น้อยด้วยการยิงมันสาม สอง หนึ่ง และออกบิน
ทั่วโลกตื่นตูมกันเมื่อข่าวเรื่องนี้กระจายออกไป ทีมที่นำโดยดรนาโอมิเทเลอร์นั้นเป็นความหวังเดียวของเราค่ะภารกิจนี้ถึงตายได้เลยแม่ เฮลูก ถ้าลูกได้ฟัง รู้ไว้ว่าแม่รักลูกมากกว่าอะไรในโลกและไม่มีทางที่แม่จะยอมให้ดาวเคราะห์น้อยบ้าๆนี้ชนโลกของเราแน่ รักลูกนะจ๊ะแล้วเจอกันแม่ ทั้งโลกกำลังรออย่างลุ้น เมื่อ Hercules X บินผ่านเส้นบินคาแมนและสถานีอวกาศ
กัปตันนาโอมิผมเห็นมันแล้วดาวเคราะห์น้อยเอซิซิเลียยี่สิบเอ็ด
เอลิซาเตรียม missile เลยนะ รับทราบค่ะโรเบิร์ต พิกัดจะต้องแม่นยำมาก เราต้องยิงให้โดนตรงกลาง
พิกัดตรงครับกัปตัน
โอเค บิลกับสตีเวนเตรียมปล่อย missile เลย
เราพร้อมกัปตัน
กำลังเตรียม missile แต่อยู่ๆก็มีเสียงกริ่งเตือน มีอะไรเนี่ยตัวยิงไม่รับคำสั่งค่ะ โอ้ไม่เราจะต้องมาขับด้วยมือเองแล้วหมายความว่ายังไงจะต้องมีคนไปที่แท่นยิงแล้วก็ยิงเองค่ะ ฉันเอง
ไม่หัวหน้าเราจะไปเอง
ทุกคนต้องอยู่ที่นี่เพื่อกำหนดตำแหน่งมันนะ
เรากำลังรอการอัปเดตจากพวกเขานะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเฮอร์คิวลิสสิบยิง missile ไปหรือยัง
โอเคเอลิซาฉันมาถึงแล้วจะให้ยิงตรงไหนก็บอกนะ ขณะนั้นเอลิซากับทุกคนไม่ได้ยินนาโอมิ เพราะว่ามีสัญญาณรบกวน กัปตันเราไม่ได้ยินเลยอะเอลิซาได้ยินไหม กัปตันได้ยินไหมเราต้องยิงตอนนี้เลยอะไม่งั้นจะสายเกินไปค่ะ เอลิซาฉันพร้อมแล้ว ได้ยินไหมได้ยินค่ะกัปตันยิงเลย ครั้งนี้นาโอมิได้ยินเอลิซาแล้วจึงกดปุ่ม missile จะยิงใน สิบ เก้า แปด สาม สอง หนึ่ง และยิง missile บินผ่านอวกาศไปปะทะกับดาวเคราะห์น้อย ผลน่ะเหรอ คือการระเบิดครั้งใหญ่
เย้ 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 เย้โอ้โหเราทำสำเร็จแล้วเย้
พวกเขาทำได้แล้วค่ะ ด็อกเตอร์โนมิวัตสันกับทีมของเธอทำได้โลกของเรารอดแล้วล่ะค่ะ เมื่อทีมงานมาถึงโลกคนหลายคนไปต้อนรับฮีโร่ และท่ามกลางคนขององค์กร ตอนนั้นมีทีน่าที่รีบวิ่งไปกอดแม่เธออย่างรวดเร็ว หนู หนู หนูขอโทษ หนูรักแม่มาก หนูเป็นหนี้ชีวิตแม่ค่ะไม่เป็นไรจ้ะแค่รักแม่ก็พอแล้วนะ คืนนั้นทั้งโลกได้ดูฝนดาวตกแสนสวยเพราะเศษดาวเคราะห์น้อยมันเข้าบรรยากาศโลกมาแล้วเผาเป็นลูกไฟ ซึ่งถ้าไม่ใช่เพราะความกล้าของนาโอมิวสัน โลกก็คงจะแตกไปแล้วว่ากันว่ารักของแม่มันไม่มีขอบเขตซึ่งมันก็จริงสุดๆเลย